ไม่ได้ ประธานสภาต้องเป็นกลาง เล่นการเมืองต้องเล่นในเป็น ไม่ใช่ อีแออีแอนิดหน่อยก็ไปตื่นเต้น เพื่อไทยก็เป็นตัวแทน จากพรรคเพื่อไทยไปเป็นตัวแทนนะ ผมย้ำมาเป็นตัวแทน ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจ เมื่อไปได้ข้อตกลง ต้องกลับมา ที่พรรคเพื่อไทย ถามเฉลิมมั้งสิแล้วถามผู้แทนทั้งหมดด้วยสิ ว่าเขาเห็นด้วยไหม ไม่ใช่ว่าคุณไปกันเจ็ดแปดคนแล้วไปตกลงคนนู้นออกมาก็จะขอคนนั้นก็บอกขอประธานสภา ไม่ได้ ประธานสภาต้องเป็นกลาง ต้องเป็นประธานของทุกพรรคการเมืองที่สังกัดในรัฐสภา เพราะฉะนั้นเรื่องที่ กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์ ผมยืนยันนะแต่ขอให้แปดคนแปดพรรค เขากลับไปที่พรรคก่อน แล้วจะวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องนี้เท่านี้อย่าไปเถียงเลย ผมไม่เคยบอกนะ เพราะเขาอยู่คนละพรรคกับผม ผมไม่กลัวทัวร์ลงหรอก ผมจะไปเห็นพรรคอื่น เป็นนายกได้ไง ผมต้องเห็นคนของพรรคเพื่อไทย เล่นการเมืองต้องเล่นในเป็น ไม่ใช่ อีแออีแอนิดหน่อยก็ไปตื่นเต้น ถ้าผมไปเห็นคุณพิธา ดีกว่าคนของพรรคเพื่อไทย ผมก็ไม่ใช่เฉลิมอยู่บำรุง ประธานสภาไม่มีพรรษานี่ ถ้าเก่งก็เป็นได้ แต่อย่าไปใช้คำพูด ว่าประธานสภาพรรคของผม พรรคนั้นพรรคนี้ไอ้คนพูดไม่รู้เรื่องไอ้ไม่รู้การเมืองเลอะเทอะทำให้คนสับสน เขาเป็นประธานของสภา เป็นประธานรัฐสภา เป็นของทุกพรรค ไม่ใช่เป็นของผม จะเอามาเสนอกฎหมายพรรคผม คุณเสนอคนเดียวกฎหมายผ่านนะ ก็ไม่ผ่าน ไอ้ที่มันพูดมามันโง่ เห็นมากมาวันแรกก็เปิดศึกแล้วมันต้องมาแข่งกันในสภา ไม่ใช่พรรคเสนอมาแล้ว ลอย เป็นแม่บัวลอยไม่ใช่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ